เจ้าหมูเจ้าจุมครับ ที่แห่งนี้ก็คือบรรยากาศตอนเมื่อแลง ตีอ่างเก็บน้ำห้วยลานตำบลออนใต้อำเภอสันกำแพงจังหวัดเชียงใหม่นะครับ เป็นแหล่งท่องเที่ยวที่สำคัญของอำเภอสันกำแพงกำแล้ว บรรยากาศตอนแมลงเกาะประมาณนี้นะครับ โอ้ยจะมีมิรักแฟนคลับ หลายท่านด้วยกัน เคยมาเอี่ยวนี่เอารถมาจอดนี่ จองตีเสร็จแล้วก็กางเต้นพ่องกางโต๊ะพ่องเอาเครื่องดื่มมากินกันพ่อง บรรยากาศจะอี้ฮับลมเย็นเย็นเย็น โหบรรยากาศตี ราคาแต่ใดดีหา บรรยากาศพันล้าน ราคา100 <laughs> ประมาณนี้นะครับ ตอนแรงๆนี่มีทุกเพศทุกวัยมาชุมนุมกันที่นี่ เลือกเอาที่นั่งได้ตามสบายตะกี้ผมปั่นรถถีบมาละ ไทยเกยมาเอวพองก็ครับ ถ้ายังมาเกยแนะนำเลยเนอะตอนเมื่อแรงนะ เอารถมาจอดตีหิมอ่างนี่ ก็ เก็บสตังค์คนละ3 บาทบาได้คนละนะครับ เป็นค่าบำรุงรักษาเนาะ ตอนนี้ทางบนอ่างห้วยลานเปิ่นมีของกินขายแล้วเนอะ
อ๋อ
เจ้าหมู
สองปันนาแหมแล้
ครับ
ว
อันนี้คือจิ้นปิ้งหมูปิ้งไม้กี่บาทครับ
ปิ้ง ไส้จิ้มแจ่ว
ไส้ย่างจิ้มแจ่ว
สามไม้ซาวเจ้า
สามไม้ซาวบ่ต้องกลัวอดเนาะ นี่มีจิ้นปิ้งมีอะไร
ไม้5 บาทค่ะ
อันนี้ไม้5 บาทครับ มีมาม่าโตยมีตำส้มโตยเนาะ
ตำกระท้อน
ตำกระท้อน
ตำยำปิ้งย่าง
ปิ้งย่าง
เริ่มต้น
น้ำดื่ม
50 บาทค่ะ
เริ่มต้นจานละ
50 บาท
50 บาท เปิด
น้ำดื่มเริ่มต้นที่10 บาท
อ๋อ ขายทุกวันเลย
ค่ะ
ครับ มาอุดหนุนกันได้นะครับแม่สวัสดีครับแม่ก๊าจื่ออย่างครับ
ชื่อพี่ขวัญค่ะ
พี่ขวัญเนาะ
ค่ะ
ละอ้ายเหรอ
ไอ้สมศักดิ์ครับ
อ้ายสมศักดิ์อะ
ครับ
ครับผมเป็นคนบ้านนี่ครับ
ครัว
คนบ้านเนี่ยครับ
อ๋อครัวท่านขุน
เข้าดูในเพจได้นะคะ
ครัวท่านขุนข้างล่าง
ครัวท่านขุน
ค่ะครัวท่านขุนอาหารและเครื่องดื่ม
อ๋อ
ป้ายอยู่หน้านะครัวท่านขุน
ครับ
หน้าหนาวเป็นลานกางเต็นท์ตัวนะเจ้า
ครับ กุสุมานะครับ ลูกชิ้นปิ้ง ครัวท่านขุน เบอร์โทรศัพท์ 0648828537
เข้าไปดูในเพจได้เลยค่ะ
เข้าไปดูในเพจได้เนาะ
เจ้า
เอาละเจ้าหมูจะจมมานี่ก็เอิญบอกก่อนดวงหน้าจะได้เตรียมครัวไว้ให้เนาะ
เป็นลานกางเต็นท์ตัวนะคะ
ครับผมขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณครับไอ้ครับสวัสดีครับ มาอุดหนุนกันได้นะครับชาวหมูจะจมวันนี้ผมมาเอาบรรยากาศห้วยลานตอนแมลงให้พอกันเนาะ เดี๋ยวไปผ่อมุมอื่นต่อ ปุ้นครัวท่านขุน อันนี้เครปไหนครับ
อันนี้เครปห้วยลานเจ้าอร่อยที่สุดในห้วยลานเจ้า
ครับ
เชิญมาจิมได้นะเจ้า
นี่ อันกี่บาทนี่
อัน 25 บาทค่ะ
25 เอ็น 25 บาทบ่ได้เนาะ
ค่ะ สองไส้ 25 ใส่ไข่ 30 บาทค่ะ
เนาะ พิเศษ นี่ อันนี้สดๆ ฮ้อนๆ นี่
ค่ะ
คือสบายเลย สบายเลย มาถึงต้านนี่บ่ต้องกั๋วอดเนาะ
ค่ะ
เอากะตั๋วกับสตางค์ใหม่เนาะ
บ่แพงค่ะ ที่นี่ขายบ่แพงค่ะ
บ่แพงนะครับ นี่บรรยากาศก็ดีเนาะ พอมุมตังหลังนี่สุดยอดเลย สุดยอดเลย เอา ขอบคุณแม่ก๊าเครป จื้อหยังครับ
จื้อเอค่ะ
จื้อเอ เอา ขอบคุณคุณเอนะครับ
ขอบคุณเจ้า
ป่า เดี๋ยวจะไปผ่อเจ้าอื่นต่อไป
อันนี้เจ้าที่ไหนก็เจ้า
สองปันพาเที่ยวครับ
สองปันพาเที่ยว
นี่ อันนี้มีหยังครับนี่
มีข้าวเกรียบครับ
ข้าวเกรียบถุงกี่บาท
ถุง 20
ถุง 20
5 บาทครับ
25 บาท มีปลาหมึกตวย หมึกไม้เต้าใดครับ
ไม้มี 10 บาท 20 บาทครับ
10 บาท 20 บาท บริการพร้อม
ครับ หมดครับ
กุ้งเต้นก็มี อ้อ จู
ใหญ่ๆ ครับ
ลุงปั๋น ลุงปั๋นป้าดนอยู่บ้านไหนนี่ครับ
อยู่บ้านปงนี่แหละครับ
โอ้ ปี้น้องป้อเลี้ยงบ้านปงทั้งนั้นเลยลอ เปิ้นรวยกั๋นเนาะ ครับ เปิ้นมีรายได้กั๋น เอาละครับ
กุ้งครับ
อันนี้มีกุ้ง ครับ กุ้งเต้น นี่กุ้งเต้นครับ เจ้าหมู มีหกกุ้งเต้นพุ้นนะ เพราะนั้น แล้วกุ้งเต้นนี่ขายจะได
ชุด 50 ครับ
50 ได้ก๊อกนึ่ง ครับ อ๋อ วันนี้มีกุ้งเต้นขาย มาอุดหนุนกั๋นได้นะครับ เจ้าหมูเจ้าจุ่ม มีสามเจ้าแล้วเนอะ ปี้น้อง ท่านป้อมาขายนะ อาจจะสั่งหยังก็ได้เนอะ <laughs> กุ้งเต้นก็มี
ครับ นี่ครับ
เอาละ แล้วเปิ้นสั่งเสร็จเอาไปส่งเนาะ
ครับ
สั่งเสร็จเอาไปส่งตี้ไหน
ไปส่งเปิ้นจอดนะครับ
อ๋อ ส่งตี้จอดนี่เนาะ โอ้ ถ้ามาถึงตี้นี่นี่ เอาไปส่งตี้จอด ตี้จอดเปิ้นจอดเลย นี่
กุ้งเต้น
กุ้งเต้น กุ้งเต้น
เอาพระเอกออกคนเดียวพอแล้ว
ป้าดน ป้าดนไม่ยอมออกอะ โอเค อันนี้ผู้จัดการใหญ่ของแม่ปั๋น
เจ้า
โอเค เอาละครับ เจ้าหมูเจ้าจุ่ม บรรยากาศตี้อ่างเก็บน้ำห้วยลานนี่ บ่ต้องกั๋วเนอะ มีของกิ๋นกั๋น ครับ บรรยากาศจะอี้นะครับ เจ้าหมูเจ้าจุ่ม พอลอ นี่รถยามาฮ่า งาม มันมีเต็มปิกนิกมาตวย โอ้โห วันนี้บรรยากาศฟินขนาดเลย จะออกกล้องก่อน
อ๋อ บอกเลย
บอกเนาะ <laughs> โอ้ หน้าตาดีขนาดครับ เจ้าหมูเจ้าจุ่ม แฟนคลับสาวๆ นี่ มา มา ตี้สำคัญมีไส้ย่าง หมึกย่าง มีลูกชิ้นทอดตวยนะครับ มีน้ำเขียวๆ ตวย <laughs> บรรยากาศห้วยลาน บรรยากาศอี้นะครับ จาวหมู่จาวจุมเปิ้น บางคนเปิ้นก็เอาเรือ แล้วก็เอาไปจ่อมเบ็ด ตังก๋างห้วยลานเลย บรรยากาศดีขนาดครับ ผมว่าหลายๆ คนนี่อาจจะเกยมาอยู่เนาะ อ่างเก็บน้ำห้วยลานต๋อนแมลงนี่นะ ยิ่งต๋อนตี้เปิ้นมีแข่งบอกไฟนะ โป้ เต้าคนนักขนาดผ่อเต๊อะ ต๋อนนี้วันศุกร์คนยังน้อยอยู่นะ แต่ถ้าเป๋นวันหยุดนี่นะ คนจะนักกว่านี้ ต้องมาจองตี้กั๋นเจ๊าๆ นะครับ